สวัสดีค่ะพี่มิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่มิ้นวันนี้มาเรียนสองวันนะคะ พี่พี่มิ้นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อ่าแรกๆอาจจะรู้สึกงงหรือว่าจับอะไรไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ได้พี่ชิสาค่ะมาเป็นพี่เลี้ยง แกค่อนข้างอธิบายเข้าใจค่ะ แล้วก็แนะนำแนวทางว่าจะไปทางต่อแนวทางไหนอะค่ะใช่
อ่าโอเค คือวันนี้ได้เป็นได้ได้พี่ชิสามาสอนสองวันแล้วก็ได้พี่ชิสามาเป็นพี่เลี้ยงนะคะ คิดว่าเดือนหน้าเนี่ยสองแสนไปถึงไหมคะ
ถึงค่ะหนูต้องทำให้ได้ค่ะ
เย้เอ่อเอาสักหัวข้อหนึ่งได้ไหมคะพี่มิ้นคะว่าวันนี้ค่ะ สิ่งที่จะเอาไปใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง
อ่ะอันดับแรกเลยคือการยกหูสำคัญมากค่ะกับลูกค้า เพราะว่าถ้าเราจะมาอ่าเราต้องคัดด้วยว่าลูกค้าจะมีตั้งแต่สามประเภท A B C อะไรทำนองนี้เราก็ต้องดูว่าลูกค้าเนี่ยต้องอ่าเขาสนใจแนวทางไหน เรามีคอนโดอะไรเปรียบเทียบให้ลูกค้าไหมให้ลูกค้าแบบว่าได้ตอบโจทย์เขามากที่สุด แล้วก็สำคัญเลยอันดับแรกหนูคิดว่าต้องยกหูยังไงต้องยกหูมันจะไวกับทุกทุกเรื่องค่ะ
ได้เลยค่ะพี่มิ้นคะพี่มิ้นฝากอะไรถึงกับเอ่อฝากอะไรถึงคนที่อยากจะเป็นนายหน้าหน่อยได้ไหมคะ
ก็ฝากค่ะว่าจริงๆแล้วถ้าใครแบบว่าเหมือนกลัวการแบบมาทำตรงหน้าหน้าที่ตรงเนี้ยค่ะคิดว่าอาจจะแบบไม่ได้มีอะไรแบบน่ากลัวขนาดนั้นคิดว่าอาในหน้าหลายท่านอ่ะเขาประสบความสำเร็จได้เขายังทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้เราก็ต้องทำให้ได้ค่ะใช่ค่ะ
ได้เลยค่ะพี่มิ้นคะขอบพระคุณมากๆก็เดี๋ยวกลับมาสัมภาษณ์พี่มิ้นใหม่นะคะในเดือนหน้าที่พี่มิ้นได้ยอดสองแสนนะคะทุกคนขอบพระคุณพี่มิ้นค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ